ลงทุนมากเลยผ้าขาวม้าก็เห็นยืมครูแบงค์เมื่อกลางวันนะ อ่ายืนด้านหน้าเลยครับยืนด้านหน้าเลย อ่าต่อไปตัวแทนจากมห้าครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ สวยงามมากนะครับสวยแบบเกรงๆนะครับ อ่ะ ก็ท่านได้ประกาศอยู่มหกนะ จะแม่นฟ้า อ่ามหกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเขา มาในนามของอะไรนะครับ อ่ะขยับกลางๆหน่อยกลางๆเวทีหน่อยครับกลางๆหน่อย อ่าเดี๋ยวเริ่มจากน้องมสี่ก่อนนะครับ ว่าให้แนะนำตัวแล้วก็มาในคอนเซปต์อะไรนะครับในวันนี้อ่า โหลโหลก่อนโหล โหลจอจอเบิ้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรพันเพลงนะคะ วันนี้แต่งเป็นนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทองนะคะ
อ่านางพิมพ์นะครับ
สวัสดีครับ นายอานนท์
เอาไมค์เขามีไม่พูด
สวัสดีครับผมนายอานนท์ตุ้มแน่น แต่งตัวเป็นขุนแผน
คุณแผนคุณแผนเสือเพ่น
เสือเพ่นครับ
ครับเสือเพ่นอ่าปรบมือให้มสี่หน่อยครับ เขาลงทุนมากเลยนะครับผ้าขาวม้าเขาบินไปซื้อที่ลาวมา ชีวิตนี้ลงทุนอะไรบ้างวะเนี่ย อ่าต่อไปมห้าครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวชลดาสันเทียแต่งตัวเป็นรจนาค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
รจนาค่ะ
อารจนา อารถตุ๊กตุ๊กแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมนายธีรพลโคกขุนทศชั้นม ห้าทับหนึ่งแต่งตัวเป็นพระสังครับ
โอ้พระสัง สังอะไรเหรอครับ พระสังกับรจนาเขามาเป็นคู่นะครับเออน่าจะได้ที่หนึ่งนะครับนี่น่าจะได้ที่หนึ่งอยู่ครับ <laughs> อ่าต่อไปมหกครับผม
สุริยพงษ์ คงสันเทียวันนี้แต่งเป็นมาลัยเป็นนางกำนัลของพระยพระชายาแก้ว
อ๋อนางกำนัน เดี๋ยวถอดฟันก่อนนะ
ค่ะ นางสาวปัญจรัตน์สมบัติแต่งตัวเป็นแก้วหน้าม้าค่ะ
เออเป็นแก้วนะครับในหน้าม้าตรงไหนอะ ตรงนี้นะครับไปยืมฟันแม่ใหญ่มานะครับ ให้ลืมเอากลับไปให้แม่ใหญ่กินหมากเลยตอนเย็นนะ อ่าแก้วหน้าม้ากับนางกำนันชื่ออะไรนะครับอีเมย
มาลัยครับ
อ๋อนึกว่าอีเฟือง อ่าเสียงปรบมือให้กับมหกนะครับอ่าเดี๋ยวเดินนะครับผ่านท่านคณะกรรมการ นะครับ แล้วก็กลับมารับรางวัลนะครับ เดี๋ยวให้คณะกรรมการเราชม อ่ะเชิญมหกนำทีมเลยครับ อ่า ไปแล้วนะครับ หน้าม้าของเรานะครับ แก้วหน้าม้ากับนางกำนันนะครับ